สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับขนมนี่นะครับ โคโครินะครับ กับของแถมนี่เลย การ์ดคาเมนไรเดอร์หรือไอมดแดงยุคโชวะนะครับ
迫るショッカー。
แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับกับเมื่อกี้นะ ตัวของคาเมนไรเดอร์ทีเนี้ยมันเป็นขนม ของยุคเด็กยุค เก้าสิบ อย่างพวกผมนะอันนี้จะเป็นน้องเป็นหลานนะครับยุค สองพัน แล้ว ก็เขาจะรู้ไหมนี่รู้ไหมนี่ตัวอะไร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะ <laughs> อ่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าคาเมนไรเดอร์นะฮะหรือไอมดแดงนะครับเป็นของนิยมนะสมัยตอนเด็กๆเด็กก็จะเนี่ยซื้อขนมแล้วก็จะเอาการ์ดพวกเนี้ยสะสมนะครับสะสมจนถึงทุกวันเนี้ยวิวัฒนาการของการ์ดเนี่ยก็จะมาหลายๆรูปแบบแล้วก็อันเนี้ยตัวเนี้ยเขาทำโคโครี่เนี่ยเขาเนี่ยเขาทำมา collab กับโอเดนย่านะครับอ่าโอเดนย่าเนี่ยเป็นคนทำการ์ดคือสมัยก่อนเนี่ยของ rare ของ rare อาจจะบอกถึงเรื่องของความ rare ของโคโคริเนี่ยการ์ดตัวเนี้ยก็จะมีระดับ R R R S R S อะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งหมดมันก็จะมีตามแบบกี่แบบกี่แบบกี่แบบตอนนี้เราจะมาลุ้นลุ้นการ์ดพวก rare ๆกันนะครับ rare ก็จะมีสามแบบนะ rare มาก rare น้อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลย อ่า สามสิบซองเปล่านะครับ สามสิบซองเปล่าอันนี้นะ ส่งไปลุ้นการ์ด เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับส่งส่งไปลุ้นได้นะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันวันนี้เราได้มานี่ นี่เลยอ่ะเว้นถือ นี่เดี๋ยวเราไปหากันมาได้นะครับหนึ่งลังเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอันเนี้ยสามห่อกับอีกเนี้ยอีกหนึ่งลังเนี่ยเราจะได้การ์ด rare แบบไหนเท่าไหร่บ้างมาเว้นแกะเลย แกะเลยอ่ะฉีกเลย ปึ๊บ อ่าอ่าทีนี้เทขนมก่อน นี่ดูนะ ดูเราจะมาดูกันว่ากี่ห่อนะครับ เยอะมาก คือตัวขนมนี่เยอะมาก อ่ะเนี่ยขนม หนึ่งลัง หนึ่งลังอีกสามห่อดูให้เห็นหน้าแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะแกะทำแบบเด็กๆเลยเด็กๆเด็กๆไม่มีใครกินขนม นี่เราจะทำแบบเด็กๆเลยนะยุคอาทำไงรู้ป่ะ ยุคอาจะทำอย่างนี้พอได้เขาได้ขนมมาปึ๊บเนี่ยมาแกะการแล้วขนมแล้วก็โยนทิ้งอย่างนี้เลยใช่ยุคอาทำกันอย่างนี้เด็กๆแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูการ์ดกันว่า อันดับแรกเราแกะการ์ดก่อนดีกว่าเอาแกะเอาแต่การ์ดก่อนโอเคไหมมาเราแกะช่วยกันแกะแกะเอาแต่การ์ด เอากรรไกรวางไว้ เอากรรไกรวางไว้เตือนไว้ อ่าทีนี้ เห็นไหมกล้องเห็นไหม เห็นไหมซองเขาจะมาสี่แบบนะคุณดูอ่ะจะเป็นแบบแบบนี้นะครับซองสี่แบบ อ่าเนี่ย ซองจะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูว่าเราจะได้ แรไหมอ่าเห็นไหมซองจะมาสี่แบบ เราจะแกะลุ้นการ์ดที่เป็นตัว R R R แล้วก็ เอส อาร์ นะลูกนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน แกะแล้วก็ ดูเรามาลุ้นกันเลยเลยทีละอันอ่ะ เอาเว้นแกะก่อนเลย แกะอย่างนี้อ่ะแกะให้ดู การแกะการ์ดเอาแกะกันอย่างนี้นะลุ้นดูนะ แกะได้ไหม แกะได้แล้วก็ตัดเลย แต่ตัดแต่เราต้องระวังไม่ให้การ์ดขาด นี่ตัดมาแล้ว ตัดมาแล้ว มาลุ้นกันอันแรกนะ ดู ดูดิ ปุ๊บ ได้ตัวอะไร แรหรือเปล่าไหนดูดิ Cover Card วี สาม Mask Rider ตัวนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวเราดูก่อนนะมันดู อันนี้เป็นการ์ดแบบใหม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดู เอส อาร์ ดู อาร์ อาร์ ยังไง Mask Rider with ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกัน วี สาม Mask Rider แต่ตัวนี้น่าจะแรนะน่าจะเป็นตัว R แรปกตินะครับ อ่านี่ตัวแรกเพราะเขาวิบวับแล้วเห็นไหม แรวิบวับอ่ะตัวต่อไปเลือกเลย อ่าตัวนี้ดูตัดค่อยๆตัดระวังโดนมือ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะดูก่อนนะว่าเขาจะดูตรงไหนตัวแรหรือตัวอะไร ไหนฟึบ ตัวนี้สวยนะเนี่ย อ่ะ ให้กล้องดูตืด โฟกัสไหมกล้องโฟกัสไหม อ่าเห็นไหมวิบวับวิบวับตัวนี้สวย ชัวร์แล้ว หนึ่งเก้าศูนย์เก้าอ่ะเก็บไว้ก่อน อ่าต่อไปตาอาบ้างเอาสองนี้ดีกว่า อ่ะ หนึ่งสองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปึ๊บ วิบวับทุกใบเลย เราจะดูยังไงเนี่ยว่าตัวไหน R ตัวไหนแร ไม่เป็นไร <laughs> ก็รีวิวตามเนี่ยตามแบบไม่รู้เรื่องอะครับ นะหลานก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ ก็จะมี วี สาม V ได้ไอ้มดแดงมาแล้วสามใบ อ่าไปอาเว่นต่อไป แล้วก็ทิ้งไปก่อน เก็บ อ่าเปิดพร้อมกันเลยนะ ให้กล้องดูพร้อมกันเลย หนึ่งสองปุ๊บ
เฮ้ย
โอ้นี่ตัวนี้สวยเว้ย มาเลเดอร์ทู อ่ะนี่ดูนะครับ เนี่ยเราเปิดมากี่อันแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามมีซ้ำบ้างไหม เรายังไม่มีซ้ำกันเลยนะ เรายังไม่มีการซ้ำกันเลยนะครับเปิดกันมาเนี่ยฟึบเนี่ยอ่ะมาดูตัวต่อไปมา เอานี้มา พร้อมกันเลย มาเอายัง ดูอ่ะดูหัวก่อน หนึ่งสองปึ๊บ เฮ้ยสวยเว้ย ไอตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าตอนสมัยเด็กเขาเรียกว่าอเมซอนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่เนี่ยนะฮะ มีแต่การ์ดสวยๆนะครับแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า R S R R R ยังไงอ๋อตัวนี้หรือเปล่า นี่หรือเปล่า R น่าจะใช่ อ่ะ Z X ปกตินี้น่าจะเป็นปกติทีนี้น่าจะเป็นตัว R เนี่ย R น่าจะเป็นตัวนี้นี่ เห็นไหมที่เป็นเลขตัว R เนี่ยน่าจะใช่นะครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะเนี่ยตัว R จะดูตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมเนี่ยน่าจะดูตรงนี้หรือเปล่าว่า R S R R R เนี่ย เนี่ย R นี่น่าจะสองตัวแล้วนะ Z X อันนี้ก็น่าจะเป็นปกติ ปกตินะครับ V V สาม ปกติอ่าทีนี้เรามาดู ต่อไปมาอันนี้สีแดงมาก ให้ดูหนึ่งสองปุ๊บปุ๊บ ไหนดูสิ X บอกน่าจะเป็นปกติแหละตัว X อะ ไม่เป็นไรวางไว้ก่อนไปแกะ ต่อไป แต่การ์ดเขายอมรับเลยนะว่าสวย สวยทุกตัวจริงๆ ไม่ต้องแรไม่ต้องอะไรก็สวยครับ นี่เอาอย่างตัวเนี้ย ดัชชีนเนี่ย การ์ดเนี่ย นี่แหละสวยๆนะ ไหนดูของหลานที่ได้อะไร ออกไหมลูก ออกไหมออกไหมดูของหลานออกไหม เด็กๆอะเด็กๆเราก็ใช้อย่างเงี้ย นะใช้ฟันกัดอย่างเงี้ยอันไหนตัวนี้ซ้ำไปวางไปนี่เพิ่งซ้ำใช่ไหม
X ซ้ำ ตัวแรก
เออตัวแรกเพิ่งซ้ำเนี่ยเปิดมาเพิ่งซ้ำนะโอ้ตัวนี้ก็สวยนะครับ ปึ๊บ มาวิบวับหมดเลย ใครจะจะตามนะตามก็ตาม ตามสะดวกซื้อเลยนะครับ หายากหน่อยนะตอนช่วงนี้นะคนแห่ซื้อนะครับ ต่อไปก็มานี่ปุ๊บ ตัวนี้ก็ซ้ำนะซ้ำโยนทิ้งไปซ้ำ อืมได้ อยากได้แบบ เอส อาร์ เอส สักตัว Super Rare อันนี้ก็เป็นตัวปกติไหนอ่าดูซิ X ปกติ
X
อ่าเหลือสามอันน่าจะได้ R ได้ได้ได้แค่แรแค่สอง แต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อย่างเงี้ยนะ อ่ะอันสุดท้าย แผ่นสุด สองแผ่นสุดท้ายนะจ๊ะ ได้อะไร
เฮ้ย ข้างหลังเป็นสีแดง
ไหน เอ้ยอ้าว ไหนไหนดูข้างหลังก่อน
สีเขียวหมดเลย
ข้างหลังอ่ะดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนะคือตัวอันเนี้ยเปิดมาเนี่ยหลานเปิดมาเนี่ยไม่รู้แล้วอะไรก็ผมก็ไม่รู้กันเนี่ยเห็นป่ะข้างหลังจะเป็นสีเขียวหมดนะเอาเว้นถือนี้ไว้ก่อนเห็นป่ะข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีเขียวหมดนะ แล้วเนี่ยเปิดมา เจอข้างหลังเป็นสีแดงอันดึงโอ้โห เรียบร้อยครับ แตกครับ นี่ครับ การ์ดที่เรียกว่า ถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นการ์ด เอส อาร์ เอส นะ เนี่ย เนี่ย น่าจะใช่แหละ เห็นนะดูให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมนี่ อ่า นี่ครับเห็นนะ การ์ดที่แบบ เอส อาร์ เอส อะ วิบวับวิบวับทองทองถ้าเกิดผมผิดก็ก็ขออภัยนะใครรู้ก็บอกด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมาแกะกันนะครับ นี่เป็นไง ผลประกอบการเรา อ่าต่อไปสุดท้ายละ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นตัวปกติอ่าทั้งหมดกี่ใบนับ ได้ตัวนี้มาตัวหนึ่งอ่ะถือไว้เลย ถือไว้ วิบวับวิบวับวิบวับ เห็นไหมเนี่ย ที่เหลือก็จะเป็น
ตัวธรรมดา
ตัวธรรมดาเอาเว้นถือนี้ไว้ ถือชูไว้นะ เห็นไหมการ์ดเขาจะสวยมากเลยนะ คือมันก็แล้วแต่ยุคยุคสมัยในการทำสมัยก่อนตอนผมเด็กๆยุค เก้าสิบ ผมก็จะเป็นพวกการ์ดธรรมดารุ่นวิบวับเขาเรียก พอวิบวับเสร็จก็จะมีการ์ดที่เป็นสติกเกอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามยุคตามสมัย อ่าวัสดุการทำการ์ดวัสดุของการทำการ์ดก็จะต่างกันไปนะครับตามยุคตามสมัยนะแต่ผมบอกให้ว่า ตอนที่ผมเด็กๆอ่ะเออ เราไม่ได้เคยเก็บไงเราก็มีก็ทิ้งก็เล่นก็ทิ้งแต่ตอนหลังอ่ะมันมีมูลค่านะครับ แต่อย่างสมมติอันเนี้ยอาจจะมีมูลค่าขายได้ก็ได้เพราะว่าหลายคนอ่ะผมในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมาเอามาจำหน่ายมาแลกเปลี่ยนกันก็จะมีมูลค่าก็ตั้งแต่หลักร้อยไปนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมก็ต้องไปเช็คก่อนว่าที่ได้กันเนี่ยตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คกันแต่ผมบอกเลยว่าสวยมากสวยมากเลยครับเนี่ยอ่ะให้ดูแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับการรีวิวขนมกับของแถมกับหลานยุค สองพัน นะครับเดี๋ยวเราก็ยังจะมีมาอีกเรื่อยๆนะก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ